หยุดจอมเด้มาดิโอ้
น้องเพียงกัน
ไอ้มันกันรอนะ
อันนี้สิว่ากินก็สมบัติ
โอ้มาดิอะไร ไม่ทอนไม่ทอนทอนบอก
เอาแต่ว่าของตัวลงใส่
อันนี้ไม่ทอนอะไร
เออ
เต็มก้อยโอ้ยคอนถึงหัวเพราะเขามีอยู่บ่มา
นี่ของเราก็ยังเอาเอาตัวใส่
บอกอ่ะ เต็มต้นมันสนุก
พอแล้ว
บอก อ่ะทุกคนเอามาถั่วใส่ทุกคน
ตั้งหมดถั่ว
ทุกคนตั้งมาถั่วถั่วทุกคน
ถั่วเก็บมาจากสวนเด้อค่ะบ่ได้ซื้อเด้อค่ะปลอดสารพิษ
ทุกคนกรอบกรอบกรอบอืม แซ่บกรอบอืม ทุกคน ทำทุกคน ใส่เลยทุกคนใส่เลย ใส่เลยทุกคน ใส่เลยใส่เลยใส่เลยโอ้ใส่เลยบ่
ใส่ให้มันตรงอย่าใส่เลย
อ่ะ ทุกคนดู
ใส่ให้มันตรง
โอ้ตรงพอดีนะนี่ทุกคน อืม ใส่ตรงพอดีเลยนะได้เลย ทุกคนแบบนี้อืม ปากมันแหละขนาด ง่ายหมดละแบบ เอาบุรุษใช้เบิร์ดบ่
บ่รู้ที่ใส่
อืม แต่มันแซ่บดิ
มันส้มและฉันไม่มาก
มันแซ่บและสมัครดิ
ฉันไม่ชอบมันส้มอันนี้กุ้งจ่อมนะคะ
อืม
คือกุ้งจ่อม
เอ้าหันหลังให้ก็เลยบ่เห็นกุ้งจ่อม
ถ้าจะบริหาร
เห็นทุกคนกุ้งจ่อมกุ้งจ่อมทุกคนใส่เลยใส่เลยใส่ตรงนะ
ใส่ตรง
ใส่ตรงใส่ตรงแค่ใส่เลย
อย่าไปใส่เลย
นี่
โอเคพอแค่นี้พอ
เออทุกคน โอ้ยกุ้งจ่อมกุ้งจ่อม
กินกับพริกสดนะ
อืมหอม เห็นทุกคนกินกับผักเพชร สดอืมทุกคน จดจัดสตูดิโอ
หมุนปุ้ยปุ้ยสตูดิโอ
มันคุยเลยวะ
หมุนปุ้ยปุ้ยสตูดิโอ
เก้าเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์บ่
บ่แม่นว่ามันใช่ชื่อ
โอ้
ชื่อร้านหมุนปุ้ยปุ้ย หมุนปุ้ยปุ้ยอิเล็กทรอนิกส์
อืม ยานหมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแรงใด ตอนเจ้าเขาแต่ง คำลองส่งโตบ่าวสาวเพิ่นว่า
เร็ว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 
คิดไว้ล่วงหน้า หากผู้ต้องเป็นสีขาวเพิ่นว่า เสียงอ่อนยาวยาวหอดมือหนาวเขานอนกอดเดียว เหลียใจนำเขา เขานอนกัดแขวกวดกวด ถึงเจ็บถึงปวด ตอนเขาส่งตัวเข้าหา มีแห้งหลดสู ต้องจะตายคือเฮาหูบ่กันว่า กอดกันเลียคลอ คือหอบแล้วสั่งสั่งสั่ง บนเรือแท้ๆแสงไฟดับลง คำสอบจงปง เห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้น โอ้ยไอ้สิขา เขาพาเดียวขึ้นสวรรค์ ตอนเสียงเตียงลั่น อยากกันใจตายเด้นอ ว่า สั่นติ
นะมาสิใส่
หึพอแล้วบ่
จะพึ่งตามมันแหละนะ
บ่ได้มุกตีไปนี่
เออไปเลย
ใส่ลงมา
จะเข้าตามใส่เครื่องโคกใส่ตาม
เออใส่ลงมา
ใส่ลงจังไรเลย
ใส่ลงมาเลย
มือกันเลย
อืม
อย่างเข้ม
แซ่บ
เครื่องเดียวจุด
สุดท้ายสุดรสดี
แป้งนัว
นี่หลายแซ่บหลายทุกคน อาชิโนโมโตะชิซิเพิ่นว่า ไปยัง
นัวมาค่ะมาสิเฮ็ดต่อแบบ
เฮ้ยบ่ได้บ่
อืม
ยังสิใส่นี่
แล้วก็เออสิใส่แล้วกวาดออกไปได้ไหม
อืม อืมแซ่บแซ่บทุกคน
มีแห้งโลดส
แซ่บูคักคักคักทุกคนอืมหยุดจอมได้บัดนี้ลงเองพวกความนี้บ่ฮะ
นี่คุณ
อืม
นี่คุณปอง
คุณอยู่บ่เอ้าเอ็งกินกัน ทุกเฮ้ยของแท้ตัวนี้ เป็นตัวนี้
นั่นชิมชิมชิม ชิมก่อนชิมก่อนแล้วเครื่องมันจะใส่เลย
แซ่บ แซ่บอยู่แล้ว ไปทางเอาไปมา
บอกว่าอยู่อีก
อืม
ใส่กับคนเอาเลยใส่เลย
มันอยู่บ่ บ่อืม
ใส่กับใส่ไปแดงไปอีก
ไปอยู่บ่เป็นไงกันล่ะ
โอ้โหลองชิมก่อน
ชิมชิมชิม ทุกคน มาเลยไหม ไม่มาเลย อืมอ่ำ
อืมค่อย
เป็นได
ค่อย
พอดีบอกอืม
เออ
เฮ้ย เอฟ ซี ไปเสื้อ มาทุกคน มาซิมเบิงน้ำกันทุกคนน้ำเดียวแซ่บๆดิจอมลงมือเองทุกคน
ใส่อีกจังหน่อยคนคนจังหน่อย
อืมอ่ะพอดีแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บ
ได้แล้วบอก
ใส่หน่อยนึงคนคนเราก็ตัก
อืม อืม
นี่อ่อม เหลือแต่เมื่อคืน
อืม ทุกคนมา เทเลยเทเลย
ย่านย่านมันมาสู้กันเลยนะ
วะ เทเลยบ่ โอ้เทพอดีนะ
ย่านตำกันก็หมอนเนี่ย
มันสิเย็นดิ
ต้องสิหกแล้ว
เจ็บแล้ว
เจ็ดแล้ว
ทุกคน พักอีหลี
สิหกสิเจ็ดแล้วไปทีนี้ไป
ทุกคนดูดูอืม แซ่บคักคัก อืม อืม
เอาช้อนยาวมาให้ฉันด้วย ใส่นี่ ช้อนยาว
ทุกคนคักคักแซ่บแซ่บ
ปิดแล้วก็เอากล้องมาตั้งเลยก็แล้ว
ขอจบ
ปิดเลยหน้าพ่อเลยนะแล้วก็เอามาตั้ง ตั้งไล่สด
ทุกคนแซ่บๆขอจบคลิป แค่นี้แล้วทุกคนนะ ไปรอชมทุกคนแล้วสดกินข้าวเย็นแรง นำกันนะทุกคนเด้อพี่น้องแซ่บๆ